สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งครับผมนะครับ คลิปนี้ผมก็เอาปูนมาลงนะครับ อยู่ที่ แถวบ้านเหมือนเดิมนะครับ ร้านวัสดุก่อสร้างแถวบ้านนะครับ มีวงจรนะครับ มาที่เดียวได้บ้านเป็นหลัง อ่านะครับ แถวบ้านผมเองนะครับ <laughs> นี่ครับ ตอนนี้ก็คนงานสี่คนครับ เอาคนงานมาจากสารคามครับพี่น้อง คนงานมาจากมหาสารคามนะครับ ตอนนี้อยู่หลังค่ายทหารโศกเสียก นะครับ หรือค่ายพลรหกนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ร้านฟ้าสุนทรนะครับ ฟ้าสุนทรที่มาลงนะครับ เคี้ยวออกมา ลงเสร็จก็จะรับงานนะครับ รับแล้วนะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าได้ไปใส่อะไรนะครับ แจ้งไปแล้วนะครับ ว่ากำลังลงอยู่นะครับ กายมันปวดขี่ด้วยนี่ไอ้ว่านี่ รี่มุมนั่นมุมนี่อยู่นี่ นี่ครับ รถแมคโครด้วยสองคันนะครับ แลนวิ่งแลนดินนะครับ แม่นวะ แม่นวะ
ดีดี ชาเขียวนมเขียวสอบหนึ่ง อิฐบล็อก
มันอยากอายนะพี่น้องมันอยากอายมันนี่บ่อยู่น้ำพ่อน้ำแม่นะครับมันนี่ไปรี่ อยู่มุมเดียวของมันแหละนะครับขันมันปวด ขี้อ่ะ บ่พาไปเอาบ่พาไปห้องน้ำ เนี่ย นั่นน่ะไอ้พาเล่ๆเนี่ย จังกับพุ่นอ่ะขี่ทางพุ่นอ่ะมาขี่ได้หม่องสันสั่งรถจังไหน ไอ้มา เอาโทรศัพท์ไปน้ำเด้อเสียว่ารับผิดชอบดิว่าซื้ออีกเด้อ บอกไปก่อน ซื้อให้เทียเดียวเท่านี้พอแล้ว อีกเครื่องหนึ่งอ่าลูกชายเอาจุ่มน้ำครับ ที่จริงมีของเมียใส่สองเครื่องนะครับ เพราะว่า มันเห็ดอีหยังวะ เห็ดแอปเอ็ดเอฟแอปไอ ของธนาคารพร้อมนะผมก็บ่จักน้ำเขาเจ้าดอกน้ำเขาดอก นะครับใส่ใส่สองเครื่อง บัดนี้ พอไปน้ำรถ ลูกชายเลยเอาเลยใส่อันถังน้ำแดงๆนะ ที่แรกมันก็หนีบอยู่ฝาอยู่ดอกบัดนี้แม่เพิ่นบัดตกใจ นะครับ พอตกใจบัดนี้ก็เลยอั่น พอตกใจบัดนี้มันก็เลยไปเปิด ฝาขึ้นนะครับมันก็เลยก็ลอยลงเลย นะครับคันแม่นเฮาตั้งสติดีๆเฮาก้มฝาไว้แล้วก็จังจับเอาโทรศัพท์จังซี่ก็บ่บ่เป็นหยังนะครับ เปียกนะครับใส่บ่ได้ขนาดตกแล้วเอาขึ้นเลยดิ ใช้ไม่ได้เลย นะครับ ก็เลยตอนนี้เลยเหลือเครื่องเดียวนั่นแหละเครื่องนั่นแหละ ก็เลยว่าคันคันห้างว่าซื้อให้อีกแต่สุดท้ายก็จะได้ซื้อเขาแหละพี่น้องนะครับ แต่ของเจ้าของยังอยากยังอยากได้ไหมไหม รถดำน้อยตะกี้พวกผมผมกับมาเรียนน้ำเพิ่นนี่แหละมาเรียนน้ำทีมงานทางนี้แหละครับ เพิ่นปั่นงานกันแนวใดผมผมบ่รู้ดอก ผมมาเรียนน้ำเพิ่นแค่บ่กี่มื้อนะครับ แล้วก็ช่วงนั้นมันเป็นหน้าฝนเนาะ มันไม่ค่อยมีงานครับ แล้วพอดีอ่าน้องเมียผมมันก็ไปกรุงเทพผมก็เลยได้เอารถไปเมียไว้บ้านนะครับพอผมก็เลยได้เป็นซ้ำ พอเป็นแล้วเราก็เลยบ่ให้ออกมา เราว่าเอาไว้นี่ล่ะกูขับดีแล้วล่ะว่าซั่น ให้กูเป็นแน่ว่าซั่น เราก็เลยเปลี่ยนรถเลยครับตอนนี้ ซ่อมเฟียงท้ายไปมื้อวานมื้อนั้นน่ะ ซ้ำถือตัวพี่น้องนะครับเฟียงท้ายแห่งคือแพงแล้ว เก้าพันสองนะครับ แปดพันห้า ค่าน็อตอีกตัวละหกสิบบาท สิบสองตัวนะครับ เก้าพันสองร้อยยี่สิบบาทลดให้ยี่สิบบาทครับ ก็เลย เฟียงไทยอ่า เฟียงซ่านะครับเจ็ดสี่หนึ่งนะครับ ตัวบายสีกับเดยหมูนะครับ อ่ามือวัน ที่ผมไปซ่อมรถอยู่กาฬสินธุ์นะครับที่ว่าไปเฮ็ดล้อนะครับ ล้อทางขวาที่อันเบรกไว้อยู่ อ่าสร้างตาแกบอกว่าหกพันนะครับอยู่ที่กาฬสินธุ์ โอ้แสดงว่าผมถือตั๋วซื้อนะครับ นี่แหละครับมันคนบ่มีความรู้ทางด้านนี้นะครับมันก็สิถือ แน่เป็นธรรมดานะครับบ่ว่ากัน ผมก็ตอนแรกว่าไปหาซื้อของถอดซื้อๆของถอดไม่มีครับแต่เป็นเฟียงเร็วเยอะเลยนะครับแถวชุมพล เฟียงเร็วอ่า เฟียงเร็วคนว่าเฟียงเร็วคนละนะครับ บายสีสี่สิบสี่สิบเฟียง แล้วก็หมูเขาเจ้าถอดออกนะครับผู้เพิ่นเปลี่ยน เปลี่ยนใส่เป็นเป็นเฟียงซ่านะครับ เฟียงเลี้ยวนี่สิกวางอยู่หั่นหลายเลยนะครับสำหรับรถผู้ใดอ่า ที่ว่าสิใส่เฟียงเลี้ยวไปเบิ่งเอาเลยครับหลายโพดกวางจิ้มกึ้มอยู่ ในห้องน้ำว่ามันมีตั้งแต่ไอ้เฟียงไทยนะครับที่เขาเจ้าเปลี่ยนออก เพิ่นว่าเฟียงมาน้ำมันนี่มันเป็นเฟียงเร็วว่าซั่นเขาเจ้าเลยมาเปลี่ยนออกใหม่นะครับซื้อเฟียงตัวนี้มาใส่ใหม่ ซื้อเฟียงซ่ามาใส่นะครับพวกรถดำ บัดนี้หมู่เขาเจ้าเปลี่ยนออกกัน หมู่เขาเจ้าไปเปลี่ยนนั่น มีแต่ห้างๆนะครับเฟียงซ่า อันบ่ห้างเพิ่นก็บ่เปลี่ยนเนาะพี่น้องจักสิว่าจั่งใด ตัวนั้นก็สวยนะครับแมคโครตัวนี้ก็สวย โคมาสุ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ยู เอส นะครับ เป็นอ่ารุ่นดาก ดากสั่นๆนะครับตูดสั่น แต่ตัวนั้นนี่เป็น มากที่ มากที่ร้อยบ่ มากที่ร้อยเดี๋ยวเบิ่งเป็นน้อยๆมากที่ร้อยหรือร้อยยี่สิบแล้ว คนเป็นออกทำงานแล้วครับ ขี่บ่ รถลากก็เป็นล็อกกี้นะครับ ทางไหนเนาะมึง นี่ได้ใส่งานบ่เนาะมื้อนี้เนาะเว้าเป็นล่างเลยเนาะเจ้าเกียก็ได้ เว้าเป็นคือยังอีบ่ได้ใส่งานเลยเนาะ ไปแล้วครับ มันมันครับผม มาดูลงปูนกันต่อครับ เอาไอ้ไอเอฮอดใส่แล้วไอ้ ไอเอฮอดใส่แล้ว เอาเฮงหลีไหม เออ
พวกที่หันขาวอยู่หลายแล้ว
แล้วเราใกล้ฮอดแล้วล่ะเนาะสั่นแอนยายวิทย์มานำแล้วล่ะ ได้แล้วสีเขียวคือกัน เฮงหลี หกร้อยหกสิบ สุดยอดดีเลย ปูนราชสีห์นี่ถุงนี่แตกยากเลยท่านผู้ชม ไม่เหมือนของ ที พี ไอ ที พี ไอ นี่บางบาง อันนี้ดึกลงเลยว่าแตกนี่ ดึกบ้านนะพุ่นยาบาดเดี๋ยวดูเพ่ <laughs> โจ้มึงอยากถุงเลย มันแข็งแรงเลยวะ แต่ว่าหาเห็ดมันยากดิ <laughs>
เนี่ยใกล้ใกล้หัวพ้นอ่ะ
เอ้ยอย่างเพลงเขาเว้ยเตรียมเตรียม เสียงเพลงมาแล้วครับเดี๋ยวมาฝั่งนี้นะครับ เสียงเพลงเข้ามาแล้วนะครับ นี่ครับ <laughs> ใกล้เสร็จแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวนิดเดียว อีกคนละเหรียญ ไอ้จวดตัวนี้ไหม ถ้าแกส่งไลน์มาแล้วครับน่าจะเป็นอีหยังบ่รู้นะครับ ว่าคล้องเตยคล้องเตยแล้วว่างั้น ไอ้นี่อย่างอะ โอ้กล้องอะไรนั่นเถอะ กล้องนั่น ดาวเทียมอย่างบุ <laughs> พี่เอก็จะใช้คนงานชุดนี้แหละครับตอนนี้พี่เอกำลังมา
เฮ้ยปูนเพียงไหนแข่ง จังก็ยุ่น
พวกนี้ผมจ่ายไปพันสองร้อยบาทนะครับ หารกันถือคนละจักบาทท่านผู้ชมมา คนละสามร้อยนะครับตอนนี้ยังไม่สามยังไม่เก้าโมงเช้านะครับ จบไปนะครับเป็นยังไง ได้เงินดีกันนี่ท่านผู้ชมนี่กันว่ามัน ธรรมดานะครับ มือละพันเพิ่นก็เฮ็ดได้นะครับ วันนี้ไปเอาของไอ้เย่อีกพวงหนึ่งก็ถืออีก เป็นหกร้อยละบาท เป็นเป็นหกเป็นคนละสามร้อยอีกก็เป็นหกร้อยบาทนะสองพวง นะครับ พวกเอ่ออีกทีมหนึ่งก็ไปอีกชุดหนึ่งโอ้งานหลายครับช่วงนี้ สิบ่มีงานก็คือช่วงหน้าฝน นะครับ รถปูนจะไม่ค่อยเข้าเพราะว่าคนเห็ดนะ นะครับมีช่วงเดียวนั่นแหละครับ นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่เดี๋ยวเลียดเดียว จวด ปั๊มล้มเลยวะ
ไม่หยัง
หาแนวห้องแน่
เห็นบ่เหรียญมันแตก
เห็นว่าเรียมันแตก นี่นะครับ
เขาโทรมาเอิ้นมันขึ้นเอาเลย เหไงกันที่หลังของตัวเห็ดได้สามมือนึง
ต้องเฮ็ดดีๆนะครับเพื่อโอกาสหน้ามันเพิ่นก็สิได้เอิ้นเฮานะครับเฮาเฮ็ดดีอันเฮ็ดบ่ดีก็เฮ็ดได้เที่ยเดียว แตกไปฝังไว้คือยังเอ่อ โอ้ยบ่ยกตัวอย่างดีกว่าเดี๋ยว มันสิด่าว่าอีกนะครับ คันที่แตกไปฝังไว้เวลาเขาเจ้าเอาขายนะครับ เขาเจ้าไปงัดออกมาไปพอกเนี่ยมันก็ ดูบ่ดีนะครับคันแตกก็แยกออกเลยพุ่นเขาเจ้าเทเสาก็มี นะครับบ่ยากนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตามช่องตั้มรถหกล้อดำซิ่งน้ำในเด้อพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ